งวดเบิ่งหันพอซื้อซะสามตัวสองตัวบัดสุดท้ายยังจะซื้อกันออกมาไหม
ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ คุณพ่อคนที่พามาขอโชคขอลาภนำนะครับวิธีไปข้างในได้บ่พ่อรู้บ่โอ้ไปนำคนอีพ่อไปไปแล้วคนพาไปเด้มาครับตามพ่อไปครับ FC ครับผมนี่นะคนที่พาเขาไปขอโชคไปเบิ่งชมบรรยากาศด้านในครับ FC ครับเพิ่นว่าไปนำพ่อไปครับ FC ครับผมขออยู่ข้างในบ่
พระธาตุพุ่นแล้ว
โอ้ไปขออยู่พระธาตุเลย
บ่อยู่นี่ละอันที่พาเขาไปพระธาตุ
โอ้ไปเข้าไปกราบไหว้ก่อนบ่พ่อ
แม่นดอกไม้ดอกอะไรอยู่ไสล่ะ
โอ้กำลังนำถือมาอยู่คน
นั่นล่ะพ่อบอกพ่อว่าจะไป
โอ้ไปไหว้พระธาตุแล้วค่อยกลับมาขออยู่นี่
บ่ได้ขออยู่นี่ขึ้นแล้วเลย
โอ้ แล้วเลยโอ้นี่พาไปไหว้ซื้อบ่พ่อ
อันนี้ไว้ให้ปู่ใหญ่
โอ้ครับผมเอาไปเว้าอยู่คุณเนาะพ่อเนาะ
กันพี่ว่าความกายเพิ่นบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ครับผม
ว่าง่าย
เอาง่ายว่าเราต้องมาบอกขอบผู้ใหญ่บ้านก่อน
เฮาต้องไปบอกทางในอีก
ครับผม
ผู้เปิดเก้า
ครับผมไป
นะ
มองนี้เขาเดินประตูยัง
ไหน
นี่แหละ
มีเขาในนั่นเขาเอิ้นอุทยานอ้อมฤดี
โอ้เป็นอุทยานครับผม
บ่ได้ว่าประตูหยัง
โอ้ครับอ่ะครับ
พยานอ้อม
เด้อ
คลองนี่
ของ
เป็นคลองนาค
หน้าตู้ผู้
โอ้เพิ่นข้ามไปนี่บ่พ่อ้
โอ
บ่แม่น
คือ
ฟังบอกเจ้าคนสิว่าของนี่ตัวผู้
ครับ
นี่ตัวแม่
โอ้นี่คลองนี่
ครับ
เอ้าตะไคร่บ่จับอีหลีตัวล่ะ
โอ้ เออ
จับเมื่อตะไคร่เยอะจับหมองฟ้องเพิ่นนี่
เออโอ้ครับ FC ผมเป็นคลอง
จากปีมานี่ตาพ่อสอ
อืม
26มา
อืม
เท่าป่านนี้บ่มีรถจักเกีย
บ่มีรบเลยคว้าง้นี่
โอ ครับผม
โอ้ย
อื
บ่
ม
รถจักข้อง
คือว่าไงว่าเป็นทางเดินของพญานาคตั
ถูกต้อง
วเมียไอ้นั้นเป็นของเดินพญานาคของตัวผู้คือเป็นทางเดินของพ่อปู่กับแม่ย่า
ครับ
ครับผมนะครับ FC ครับผม
รถผ่านไปผ่านมา
ครับ
บ่ว่าสิมีต้นไม้ใหญ่บ่เป็นจังซี่
ครับผมเป็นคือบ่มีหยัง
ตามบุรณุก็เจ้าเว้า
ครับผม โอ้ครับผม
ตะกี้ไว้คนลังเขา เละเละเละผุดนี่
ครับคนลังเข้ามาน่ะลึกลึกเข้ามาเลย
ครับ งูพอได้ บ่ได้พาคนจะไป
โอ้อันนี้เป็นพระธาตุที่พ่อ
ที่ท่านเก้า
ครับผม วันนี้คุณพ่อพาเดินขึ้นมาบนพระธาตุครับพี่ผม พระธาตุนี้เป็นพระธาตุขององค์ปู่องค์ย่านะครับเนาะ ประเภทยุ่งนี่ก็บ่ต้องห่วงครับพี่ผมหลายแท้
ของธรรมศาสตร์ยามัน
ครับผมมื้อนี้คุณพ่อเพิ่นขึ้นมาพาขึ้นมาขอโชคขอลาภ บนพระธาตุเลยนะครับ FC ครับผม
นี่เป็น ธาตุเป็นโบราณแต่พ่อสอ้
โอ ครับผม
เกิดราคาพันลั่นแท่งกันพุ่น
โอ้
นี่
เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดไว้เทิงๆผีพระธาตุเนี่ยเนาะพ่อเนาะ บ่น่าเชื่อ
ฟังพ่อที่เว้า
ครับผม
แก้วนี่ ลบราคาได้โตมิ่นแม่นที่คิวเด้อยาเด้อปู่เด้อ ลูกได้หลานมาสร้างมาแปลงให้
สาธุ
สิเฮ็ดนาคตัวใหญ่ๆลงไปบ่ศักดิ์สิทธิ์พุ่นละให้ปู่ให้ย่า
สาธุ
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ลูกหลานมา ในมื้อนี้วันนี้
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ผู้ค้า
ผมว่าไปบอกพ่อ
นำไปบอกไปกล่าวลูกหลานเด้อ
อำเภอใดบอกย่าบอกปู่เพิ่นจะได้ติดตาม
สาธุผู้
ไป
นะครับพี่น้องของ
นี่เขาเจ้าก็ย่าได้ไปติดตามมาดิ
209 เด้อมาเด้อ
โอ้
เนี่ยมันของจริงๆเด้นี่ย่า
เจอท่านบุญ ขอ
ว่า
ท่านนี้
ไอ้เป็นยังบุญ
ให้มาที่กัน
เป็นจังความมุ่งมั่นปรารถนาที่ลูกหลานในมาในมือนี้วันนี้ ความเจ็บใหญ่ไรความไข้ใหญ่มี อายุดีมีแห้งตลอด 2568เด้อย่าเด้อให้โชคไปเรื่อยๆลูกหลานจะได้มาสร้างมาแปลงให้หมู่เฮียน เหลืองเหลี่ยม
สาธุ สาธุ FC กับผมขอพรไปนำกันนะครับเด้อ FC ครับผม มื้อนี้นะครับเนาะ ขอโชคขอลาภอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติอ้อมฤดีครับ FC ครับผม
ว่าเลยว่าเลยลูก
ขอให้ผู้ข้า
อธิษฐานเลย
อธิษฐานไว้หันผู้ข้าขอไว้หันผลสำเร็จผลโดยเร็วเด้อปู่เด้อ มีที่มีทางอันนี้มีเฮือนมีซานอยู่ปู่เอ้ย ลูกบ่มี อยู่หม่องเซา ขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อปู่เด้อ
ข้าพเจ้ามา ขอข้าพเจ้ามา อยู่ ก่อนนี้ก่อนนี้
ซองอยู่ก้อนหินบ่พ่อ
คนเขียนไว้นี่
เขาเจ้าเห็น
ไอ้เขียนบ่มึงดูพ่อไปซองดู
บ่มี
มีคนเขียนไว้
เขียน
ทำ พอทำไม่เห็น
โอ้ คนมาเฮ็ดอยู่นี่บ่พ่อ
เขาเจ้ามาซองพี่น้อง
ปล่อยแล้วว่าเขามา
โอ้โห
บ่อาบนู่นละท่าน
บ่ก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งนำเพิ่นนี่
โอ้ เขาเจ้ามานี่สามตัวเลย
อ่อน อาบน้ำให้ซุ่มให้เย็นตัว โอ้ เพิ่นมา
แต่อยู่ก้อนไหนดอก
บ่ก้อนไหน
ครับผม
เออ พ่อหมอลูกก็มา
กล้องอยู่
ได้สร้างบุญกฐิน
ครับ
เป็นบุญกฐิน
โอ้ ฝันว่าได้สร้างบุญกฐิน
ครับ
โอ้
ได้เฮ็ดอีหลี ได้สร้างอีหลี หังจะเดินเลย
โอ้
กฐิน
โอ้ ฝัน
เพิ่นฝัน
ฝันยังมาห่วย
โอ้โห
ก็ยังว่าหมดลูกมานี่
โอ้ ครับ ก็เลยเอิ้นเขามาข้างในก่อน
ว่าจะสิเข้าตั้งใดแล้ว
เออ
มันรู้ว่าเข้ามาตั้งในก็มาตั้งในนั่นตัวเนาะ
โอ้
โอ้
เออ
พ่อฝันจังได๋ก่อนมื้อคืนนี่ฝันว่า
ฝันว่าได้ทำบุญกฐิน เฮ็ดบุญกฐิน
โอ้ สิออกพรรษาเด้อ เฮ็ดบุญกฐิน
จักสิเฮ็ดหยังแล้ว ความฝัน
ครับผม
โอ้
เพราะว่าพ่อซื้อไว้เลขไว้แล้ว
ซื้อตัวไหนพ่อ บาทนี่
เฮ้ย ซื้อไว้แล้ว ฝันว่าได้เฮ็ดบุญกฐิน
ครับ
ปาดโธ่
พ่อมาแต่ไสซื้อไว้แล้วนี่
งวดเบิ่งหันพ่อซื้อแต่สามตัวสองตัว บัดสุดท้ายยังจะซื้อกันออกมาแม่น
331 หั่นน่ะ
แม่น
โอ้ย ตามจนเจอ ที่มา 331 คือนำหาพี่น้อง
กันเรื่องเพิ่นเพียบพี่น้องเอ้ย
9391 331
331 391
นั่นล่ะ
โอ้ 931 เอาวนจะอยู่ได้นี่
บาดนี้
ค่ะ
หมู่พ่อก็ซื้ออยู่สามตัว
เออ
บ่ซื้อสองตัว
โอ้ย เอา
บาดนี้
แต่
อันนี้พ่อจะให้เบิ่งนี่
ซื้อไว้แล้ว
พ่อซื้อไว้แล้วเนี่ย
โอ้
เพราะว่าเลขปู่หมอธรรมใหญ่เพิ่นมา
ครับ
ค่ะ
พ่อหยังก็ครับนี่
พ่อสมานพันดวง
พ่อสมาน ครับผม
ตัวใด
นามสกุลพันดวง
ตัวใดพ่อ ซื้อไว้แล้วตัวใด ตัวใดนี่
สายบุญมาพันดวงคือกัน
ครับผม
เฮ้ยพ่อ
พ่อซื้อไว้ตัวไหนแล้วค่อยฝันมาดิ
ตัวไหนพ่อว่ามาดู
เอาเว้าให้ฟัง
เอาเบิ่งเอา
เอาเว้าให้ฟังพ่อ
ตัวไหนพ่อ
86
โอ้
86
63
63
53
53
37
37
เงินบาทหมอหนึ่งอยู่พุทธวิสัย
ซื้อเลขชุดนี้ไว้แล้วพ่อฝันว่าได้สร้างกฐินเลย
แม่น
โอ้ หนักตัวไหนพ่อ
จักแล้ว
เฮ้ย หนักทุกตัว
พวกกันบ่ได้หนัก พวกกันหนักแต่ 86 ตัวอยู่บ่อน้ำเท่านี้
โอ้ 86 ตัวอยู่บ่อน้ำ
เห็นอยู่บ่อน้ำบ่พ่อ 86
เพิ่นเว้า หมอเพิ่นเว้า
ส่อง
อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เนี่ย อยู่ก้อนหิน
โอ้ หม่องพ่อว่านี่ล่ะ ไปส่องเอานี่ล่ะว่าติ
86
86 ตัวเดียวนี่ล่ะ
ถ้ำมาลงบ่พ่อ
ถ้ำเพิ่นมาเฮ็ดเอา หลวงพ่อเขามา
โอ้โธ่
เฮ็ดพุ้นแล้ว เบิ่งนู้นน่ะ พ่อว่าเขามากล้วยอ้อยซอยปีน้ำแดงน้ำเสียมีหมดต้น
เสียงผู้ใดกวดหยังพ่อ
จักแล้วล่ะ
86 พี่น้อง 86 ไป ย่างออกไปลูกพ่อบ้าน 86 ไปลูกเสียงมา
คุณพ่อซื้อแล้วไปฝันว่าได้ตั้งกองกฐินใหญ่นะครับ 86 นะครับเด้อ ตัวเดียวนะครับเนาะ เอา 86 ตัวเดียวครับ เอฟซี ผม ฝันว่าได้ตั้งกองกฐินใหญ่นะครับเนาะ ส่วนตัวอื่นก็กันเอาไว้ครับ เอฟซี ผม 63 53 37 73 นะครับ เอฟซี ผม แคปหน้าจอครับ เอฟซี ผม ที่มื้อนี้มาไหว้เนาะ อยู่เจดีย์เก่าในอ้อมฤดีครับ เอฟซี ผม คุณพ่อพามาบอกกันเลยมาเปิดเผยอยู่ในนี้เลย
โอ้โห
ครับ
พามาไหว้มาขอโชค
เพิ่นว่าเลขมีอยู่แล้วซั่นว่า พามาไหว้มาขอโชค มาเปิดเผยอยู่นี่เลยครับ เอฟซี ครับผม สองตัว ได้ยินเสียงคากๆ ว่ามันเสียงดังอีหยังครับ เอฟซี ครับผม โอ้ ตกใจเบิดเลย
เอาซื้อไว้แล้วตัวนี้คือฝันว่าได้เป็นเจ้าภาพบุญกฐินเลย
แม่น
ได้เฮ็ดบุญใหญ่
ได้ตั้งกองเลยล่ะ บ่แม่น
ตั้งกอง
เป็นเจ้าภาพนี่ตั้งกองกฐินใหญ่เลยว่าซั่นว่า ครับ เอฟซี ผม 86 นะครับเด้อ ตัวนี้ เพิ่นมาทำพิธีมื้อนั้นได้ตัวเดียวครับ เอฟซี ครับผม
เห็นกันบ่พี่น้อง เห็นกันบ่